เย้ หาไทยรัฐทำได้แล้วเย้หาไทยรัฐทำได้แล้วเย้ หาไทยรัฐทำได้แล้วเย้ โอ๊ย เจ็บ ตกเตียงจนได้ โทรหาจิวดีกว่า
ฮัลโหล ใครวะ
กูไง
กูไหนวะ
โบไง อะไรวะนี่มึงยังไม่ตื่นอีกเหรอ
เออว่าไง
เออวันนี้มึงว่างเปล่า กูกะจะชวนมึงไปกินไอติมอ่ะร้านที่มึงชอบนั้น
ได้แฟนใหม่ไง
เออน่า เจอกันร้านเดิมนะ
บางสิ่งที่หายไปจากหัวใจ ที่สำคัญและมันยิ่งใหญ่ กว่าจะค้นหาจนเจอก็เกือบเสียมันไป ต้องใช้เวลาแสนนาน ฉันเป็นหนึ่งคนนั้น ที่ชีวิตนี้เหมือนยังวุ่นวายสับสน
ก็สักพักแล้วแหละเออกูมีอะไรจะบอกมึงด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวดิกินก่อนกูหิว
เออได้ได้ได้ พี่คะ เอาไอติมรสสตรอเบอรี่ถ้วยหนึ่งช็อกโกแลตถ้วยหนึ่งค่ะ
สตรอเบอรี่หนึ่งช็อกโกแลตหนึ่งนะคะ
มึงนี่รู้ใจคนจริงว่ะ
กูรู้ทุกอย่างกับมึงนั่นแหละกูเป็นสนิทกูเวอร์
เฮ้ยว่าแต่เป็นไงบ้างวะไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่ปิดเทอม
เออใช่ใช่ ก็คิดถึงมึงนั่นแหละ
ไงวะสบายดีวะ
ก็ดีเรื่อยๆมึงอ่ะ
ก็ดีแหม
ความสุขที่ล้วนมาจากข้างใน ขอแค่ยอมเปิดใจ กว่าจะค้นหาจนเจอก็เกือบเสียมันไป ความรักที่เคยหวัง ฉันเป็นหนึ่งคนนั้น ที่ชีวิตนี้เหมือนยังวุ่นวายสับสน ไม่เคยมองเห็น จนวันนี้เพิ่งได้รู้ว่าใคร สักคนเพื่อนแท้ที่ฉันได้มองข้ามผ่าน สิ่งที่เคยตามหา
มาแล้วเดี๋ยวกินไอติมก่อน
รอมานาน คนที่ใจต้องการเคยคิดว่าไม่สำคัญ
อีกอันละค่ะ
ในวันนี้ ฉันรู้มันต้องมาอยู่คนเดียว ชีวิตลำพังที่ไม่มีใครมันเหน็บหนาวอยากจะขอแค่ใคร สักคนมาเป็นเพื่อนกัน
มึงว่าไอติมที่เนี่ยอร่อยเหมือนเดิมเลยเนาะ
เออว่ะใช่ พูดถึงนะ คิดถึงวันเก่าๆเนาะเลิกเรียนแล้วเราก็มากินไอติมกันที่นี่ประ
ใคร สักคนเพื่อนแท้ที่ฉันได้มองข้ามผ่านสิ่งที่เคยตามหาเฝ้ารอ
เฮ้ยอิ่มว่ะ ไปเที่ยวตลาดนัดกันป่ะ ไปช่วยเลือกเสื้อหน่อย
โอ้ร้อน ไม่เอาไม่ไป
โอ้ไปหน่อยเหอะไปช่วยเลือกเสื้อนิดเดียวเองไป ไปนะไป
เออไปก็ได้
ไปงั้นไปกันเลย
ฝนพรำในวันที่เราพบกันเธอบอกกับฉันว่าไม่เป็นไร ฉันมองไปยังฟ้าที่มืดดำเมฆลอยและทำท่าว่าจะร้องไห้ ฉันเคยเดินเพียงลำพังและเจอฝนที่กลางทางแม้ฝนจางแต่ภายในใจยังเหน็บหนาวเมื่อเธอเดินมาจูงมือบอกจากนี้จะกลายเป็นเราท้องฟ้าก็คลายเศร้าและใจที่หนาวก็รู้ถึงความคลี่คลาย ไม่มีเงา อีกต่อไป ในเมื่อใจฉันมีเธอเป็นแสงสว่างที่ส่องความผูกพันในทาบทอไปบนหนทางเหมือนดังเงาคอยตามไม่ให้เหงาใจยังมีความรักใช้ทอเป็นแสงอบอุ่นเหมือนน้องแขนที่ประคองไม่ให้หนาวกาย และทำให้ฉันมองเห็นชีวิตด้านที่มีความหมาย เพราะรักใช้ให้ดูสวยงาม ฝนโปรยไม่นานก็คงพ้นไป บอกเอาไว้ว่าไม่ต้องกลัว
เออจิ๋ว
ฝนซา
เดี๋ยวเราไปเที่ยวสวนต่อกันไหม
จะมีทางให้แสง
เย็นๆแบบนี้บรรยากาศดีนะเว้ย
เออไปก็ได้ เฮ้ยมีขนมปะ
อืม
อ่ะ
เออกูลืมสนิทเลยว่ะกูมีเรื่องสำคัญจะบอกมึง
เรื่องอะไรอ๋อไงได้แฟนใหม่ไงนัดกูวันเนี้ย
เปล่า ก็แค่อยากจะบอกมึงว่า ได้ที่เรียนแล้วเว้ย
อ่า ดีใจด้วยนะเว้ย เก่งว่ะ
อืม
แล้วได้เรียนที่ไหนล่ะ
วลัยลักษณ์ มันเป็นความฝันของกูเลยนะเว้ยที่ได้เรียนที่นี่
อืม อืม ฝันก็เป็นจริงแล้วนี่
อืม
ดีใจด้วย
แล้วมึงอ่ะ เรียนที่ไหน สมัครที่เดียวกับกูป่ะล่ะ เราจะได้เรียนอยู่ด้วยกัน
ไม่ล่ะกูว่ากูจะไม่เรียนแล้ว กูจะหางานทำ ไม่ต้องเปลืองตังค์พ่อแม่ด้วย กูอะเรียนไปอะ ก็ไม่ไหวหรอก
อืมความคิดมึงก็ดีนะ ได้ไม่ต้องขอตังค์พ่อแม่ แต่มันก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะ ยังไงก็สู้ๆแล้วกัน
สู้ๆเหมือนกันตั้งใจเรียนล่ะ
ไม่มีเหงา อีกต่อไป ในเมื่อใจฉันมีเธอเป็นแสงสว่างที่ส่องความผูกพันในทาบทอไปบนหนทางเหมือนดังเงาคอยตาม
ว่าแต่ เราจะได้เจอกันตอนไหนวะไปเรียนตั้งว่าไรรักอยู่
ปิดเทอมแล้วก็ได้เจอกันแล้ว
โหย ปิดเทอมเชียว
อืม เดี๋ยวถ้าคิดถึงก็โทรหากันละกัน
โอ้คนเคยเจอหน้ากันทุกวันแค่โทรหากัน ตั้งเทอมนึงอ่ะ เออไม่เป็นไรกูทำงานเดี๋ยวกูก็มีวันหยุดเดี๋ยวกูไปหามึงเองแล้วกัน
อืมโอเค ได้ได้
ไว้ว่าไม่ต้องกลัว ฝนซา จะมีทางให้แสงไหม ใจของเราไม่ให้มืด
โอ้ น่ากลัวจัง เราจะเป็นแบบนี้ไหมนะ เอ๊ะ งานนี่น่าสนแฮะ รายได้ดีซะด้วย เอ๊ะ ถ้าเราทำงานก็ได้ตังค์ แต่ถ้าเรียนก็ได้ความรู้ เหมือนที่เราหวัง ทำงานหรือเรียนดีวะ
เฮ้ย รูปพี่หนูนานี่นา ว่าไป พี่สาวเราใส่ชุดนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ ยิ้มจนปากจะฉีกแล้ว คิดไปคิดมา ถ้าเราเรียนต่อ ก็คงน่าภูมิใจดีเหมือนกันเนาะ จะได้ใส่ชุดสวยๆเหมือนพี่หนูนาด้วย จะเรียนต่อ หรือว่าทำงานดี มันก็ดีทั้งสองอย่างอะ หรือว่าจะลองดูสักตั้ง สมัครเรียนดู
สิ่งที่หายไปจากหัวใจ ที่สำคัญและมันยิ่งใหญ่ กว่าจะค้นหาจนเจอก็เกือบเสียมันไป ต้องใช้เวลาแสนนาน ฉันเป็นหนึ่งคนนั้น ที่ชีวิตนี้เหมือนยังวุ่นวายสับสน ไม่เคยมองเห็น จนวันนี้เพิ่งได้รู้ว่า